สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะเราพบกับน้องแต้วมิตซู TJ นะคะ วันนี้ค่ะน้องแต้วจะพาทุกท่านนะคะมาชมรีวิวรถ Xpander GT สีดำครับอ่ะ ไม่ใช่ครับอะไรนะ สีดำมันเสียงมันดังแบบครับเงี้ยนะ เพราะว่าเสียงมันยังเงาวิ้งนะนะคะ วันนี้เนาะพอแต้วบอกว่าจะรีวิว Xpander GT สีดำแค่นั้นน่ะ นี่เปลี่ยนเลย อากาศ เปลี่ยนไหม เปลี่ยนสิ เปลี่ยนจากอากาศหน้าร้อนกลายเป็นหน้าฝนทันที เป็นไง ของเขาแรงนะ ของเขาแรงจริงนะ อย่าล้อเล่นไปนะ อย่าหาทำนะเรื่องอย่างนี้ <laughs> วันนี้นะคะ Xpander GT สีดำคันนี้นะ เป็นของพี่บุษบาเจ้า บุษบาเจ้า แสดงว่ารู้แล้วเนาะว่าเจ้าของรถเนี่ยเป็นคนภาคไหน ภาคใต้ ไม่ใช่ เป็นคนภาคเหนือนะคะ พี่บุษบาเนี่ยเป็น FC เต้านะมาจากจังหวัดลำพูนนะคะ หรือว่าจังหวัดลำพูนนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องกราบขอบพระคุณพี่บุษบานะคะ มารับรถนะในวันที่ 4 นะ วันจันทร์ 4 เมษายนวันมหาฤกษ์มหาสงกรานต์นะคะ พี่บุษบาเดินทางมาจากลำพูนเลยนะคะ มารับรถที่นี่นะคะ สายไหมอยากจะมาดูนะคะ ความงามของ ห้องรับรถและมีโบสีแดง <laughs> เดี๋ยวน้องแต้วจะต้อนรับนะคะสำหรับใครนะคะ อันที่จริงอ่ะแต้วสามารถไปได้ทุกภาคนะ เมื่อวานก็เพิ่งจะไปขอนแก่นมา เดี๋ยวจะลงใต้อีกแล้ว ขึ้นเหนือก็ขึ้นได้ ไปตะวันออกก็ไปได้นะจ๊ะชลบุรีระยองจันทร์ไปได้หมดนะ แต่ถ้านะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากจะมารับรถที่กรุงเทพนะคะ ที่มิตซูสายไหมก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ น้องแต้วยินดีต้อนรับนะคะอ่ะมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ ตัวรถ Xpander GT คันนี้นะแต้วต้องขอบอกก่อนอันดับแรก ตัวรถคันนี้นะ ถ้าแต้วแถมเนี่ยตามโปรของแต้วจะได้แบบนี้ ยกเว้นแค่ไฟหน้าอย่างเดียว ซึ่งพี่บุษบาทำการเพิ่มไฟหน้านะ แต่อย่างอื่นแต้วแถมแบบนี้ ฉะนั้นดูเป็นเบสพื้นฐานได้เลยนะ ว่าอันนี้คือสิ่งที่แต้วแถมนะ ความสวยงามของตัวรถ Xpander GT คันนี้ โมเดลยังคงเป็นโมเดลเดิมอยู่นะคะ ยังเป็นรุ่นโมเดลเดิมอยู่นะคะ สีดำราคาของตัวรถอยู่ที่ 863,000 บาทนะ นี่คือราคา original ของเขานะ ได้แบบนี้เลยนะคะ และนะคะสิ่งที่แต้วแถมมาก็คือตัวหนังสือ Xpander แบบนี้ ซึ่งเป็นตัวหนังสือสีโครเมียม ตัวหนังสือตรงนี้นะคะ น้องแต้วจะมีอยู่ 2 อย่างนะคะ คือสีโครเมียมและสีดำนะคะ ซึ่งรถคันนี้เป็นสีดำอันที่จริงอ่ะพี่บุตรอ่ะเขาบอกนะว่าเขายกคลิปมาคลิปหนึ่งเลยแหละ เขายกคลิป <laughs> อยากให้เห็นหน้า <laughs> อยากจะเล่าอีกแล้วเขายกคลิปขึ้นมาคลิปหนึ่งเขาบอกว่าน้องแต้วขาพี่บุษบาอยากจะได้แบบคลิปนี้เลยน้องแต้วพอดูเห็นคลิปปุ๊บอ๋อได้เลยค่ะพี่บุษบาค่ะจัดไปสิคะแบบนี้เลยนะคะ ตามคลิปเป๊ะนะคะ ฉะนั้นนะคะ 1 ตัวรถสีดำและตัวหนังสือสีโครเมียมแบบนี้ ซึ่งเป็นที่ถูกอกถูกใจของพี่เขานะ และนะคะตรงบริเวณชุดแต่งค่ะ อันนี้เป็นชุดแต่ง Sport VIP ซึ่งเป็นชุดแต่งของทางมิตซู TJ เรานะ และต้องบอกก่อนว่าขายดีนะ เป็นชุดแต่งแรกที่มีและขายดีมากๆตากล้องเนี่ย แบบแพลนกล้องมาไม่ได้บอก <laughs> หลับตาพูดเลยทีเดียวเชียวนะคะชุดแต่งอันนี้นะเป็นชุดแต่ง Sport VIP นะคะซึ่งนะคะความงามของ Sport VIP เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ตรงบริเวณถ้าเกิดว่าเห็นนะด้านบนนะตรงนี้นะจะเป็นตัวรถนะซึ่งเป็นสีดำเงานะด้านล่างตรงนี้อันที่จริงเป็นส่วนของชุดแต่งแต่เขาอะเล่นลายให้เป็นสีดำเงาและมีคาดผ่านด้วยสีดำด้านตรงนี้ตรงกลางนะคะทำให้รถแลดูมี layer มากยิ่งขึ้นและนะคะก็จะทำให้เวลามองเข้ามามันไม่ได้กลืนเป็นสีเดียวกันทำให้มองเห็นได้ว่าเอ้ยฉันใส่ชุดแต่งนะจ๊ะแล้วตรงบริเวณนี้นะคะแถบตรงกลางตรงนี้จะเป็นแถบสีแดงนะคะซึ่งจะทำให้ดู Sport VIP มากยิ่งขึ้นตามชื่อเลย Sport VIP นั่นแสดงว่ามีความสปอร์ตที่พรีเมียม เป็นไงการแปลความหมายของแต้วมีความสปอร์ตที่พรีเมียมนะคะแบบนี้นะคะและไฟด้านหน้าของเขานะคะยังคงมาพร้อมกับไฟ daylight เวลาเราเปิดรถแบบนี้ ไฟ daylight ตรงนี้นะคะก็จะออกมานะคะทำให้เราสามารถที่จะเห็นถนนได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นและคนที่ขับรถตามหลังเรามาสามารถที่จะเห็นรถเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นอีกนั่นเองนะคะส่วนไฟด้านบนตรงนี้จ้า ไฟหน้าตรงนี้นะพี่บุษบาทำการเปลี่ยนไฟนะคะเป็นหลอด mini lens ซึ่งจะมีตัวครอบอยู่ตรงบริเวณหลอดไฟนะคะทำให้นะคะตรงบริเวณหลอดไฟเนี่ยไฟเวลาที่ออกมาปุ๊บมันไม่ฟุ้งกระจายพอไม่ฟุ้งกระจายปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือจะทำให้เรามองเห็นถนนได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นอ่ะข้อดีของเขาเป็นไงคะนี่แค่ด้านหน้านะ ไม่อยากจะโม้ ไม่อยากจะอวยเอาจริงเนี่ยแค่ด้านหน้านะ ฉะนั้นนะคะการแต่งรถสไตล์นี้นะสวยแบบนี้นะบอกน้องแต้วไว้วางใจน้องแต้วได้เลยนะส่วนด้านข้างของตัวรถเชิญค่ะด้านข้างของตัวรถนะคะยังคงมาพร้อมกับขอบ 16 นะคะซึ่งเป็นดำปัดเงาลายแม็กของ GT นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะตามปกติของเขานะและมาด้วยยาง Bridgestone นะจ๊ะ20555 นะคะ R16 เป็นยางของ Bridgestone นะคะซึ่งเป็นของ G ตัว GT เนาะแล้วก็นะคะตรงบริเวณด้านข้างนะตรงด้านข้างตรงนี้ ชุดแต่งนะคะตัวสเกิร์ตด้านข้างของตัวชุดแต่งเนี่ยก็จะเป็นลายของ Sport VIP อีกเหมือนกันนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะที่เสริมเพิ่มขึ้นมาแต่จะยังคงมีสีแดงอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะแล้วก็ตรงบริเวณนี้จะเป็นสีดำเงานะคะทำให้รถมี layer มากยิ่งขึ้นนั่นเอง มองยังไงก็สวยอ่ะ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองอ่ะบอกเลยด้านหน้าก็สวยด้านข้างก็สวยทั้งก้นเอ้ยไม่ใช่ด้านหลังก็สวยนะคะตรงบริเวณนี้จ้าเบ้ามือจับตรงนี้นะคะพี่บุษบานะคะทำการเลือกเป็นแบบโครเมียมนะคะทำให้ สวยนะรับกันกับตัวที่จับมือที่มือจับนะไม่ใช่ที่จับมือที่มือจับนะคะของตัวรถนะคะแล้วก็ use for extender นะคะเข้ากันเข้ากันส่วนด้านบนนะจ๊ะก็จะเป็นในเรื่องของตัว คิ้วค่ะคิ้วกันศาสตร์คนมีคิ้วเป็นมงกุฎของใบหน้ารถก็ต้องมีคิ้วเป็นมงกุฎของใบหน้าทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นและสามารถป้องกันฝุ่นฝนหรือ ในเรื่องของตัวเวลาที่เราเปิดกระจกรถลงมานิดนึงอะเนาะตัวฝนอะมันจะไม่ กลับเข้าไปในตัวรถเรา เนี่ยข้อดีของเขา ส่วนด้านหลังจ้า ด้านหลังของคันนี้นะคะชุดแต่ง Sport VIP นะเคยเห็นกันมาเยอะแล้วเนาะก็นี่จะมีแบบนี้นะคะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ เป็นเรียวเนาะเรียวสองฝั่งนะคะเป็นรูปใบไม้นะคะสองฝั่งนะคะสร้างความสวยงามให้กับตัวรถนะคะเป็นการแต่งชุดแต่งนะและจะยังคงมีสีดำเงาและดำด้านตัดกันเหมือนข้างหน้าอีกนั่นเองและมาพร้อมกับเส้นคลิปสีแดงแบบนี้เลยนะคะส่วนนะคะตรงบริเวณเซ็นเซอร์ตรงนี้นะคะน้องแต้วนะติดให้ทั้งหมด4จุดนะคะทั้งทางตรงและทางด้านข้างนะคะซึ่งจะทำงานสัมพันธ์กันกับกล้องบันทึกไม่ใช่กล้องบันทึกสิมันไม่ได้บันทึกกล้องตัวนี้นะเป็นกล้องมองหลังนะเวลาเราถอยหลังเนาะเราก็จะดูวิสัยทัศน์ได้จากจอด้านหน้านะคะตัวเซ็นเซอร์ก็จะแจ้งเตือนในกรณีที่เราใกล้กับวัตถุนั้นๆแล้วส่วนด้านท้ายนี่เป็นโช้คไฮดรอลิกนะไม่ได้ยากนะ ยกขึ้นมาดึงลงไปแบบนี้ แค่นั้นเองนะคะและด้านในของตัวรถค่ะรถคันนี้นะ เป็นเบาะหนังจ้าสีดำนะคะ มาพร้อมกับคอนโซลด้านหน้านะคะซึ่งเป็นสีดำทั้งหมดนะคะทำให้ดูดุดูเข้มมากขึ้นไปอีกนะคะและก็แต้วปูในเรื่องของพยางนะคะจะเป็นเข้ารูปกระดุมปูให้เต็มคันรถนะคะจากแถวที่1แถวที่2และแถวที่3นะคะคันนี้นะเลือกให้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้เพื่อที่จะทำให้รถมันดูแบบไม่ได้ดำมืดจนเกินไปเพราะว่าเบาะมันเป็นสีดำคอนโซลเป็นสีดำแล้วเนาะก็เลยเลือกสีที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนนิดๆนะคะให้มันดู soft ลงมานะสามารถที่จะทำให้เรามองเห็นภายในรถได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะและค่ะตรงบริเวณหน้ารถนะคะต้องมีกล้องบันทึกหน้ารถค่ะ กล้องบันทึกหน้ารถตรงนี้นะก็จะทำงานสัมพันธ์กันกับจอด้านหน้าซึ่งเป็นจอ Android ต้องทำการเปลี่ยนจอนะจากเดิมเนี่ยจอแต่ไซส์ตรงนี้จะเป็นไซส์6นิ้วต้องเปลี่ยนเป็นไซส์9นิ้วนะแล้วยังเพิ่มนะคะอัพแรม2ให้เป็นแรม2 ROM 32เพิ่มการทำงานให้กับผิวสัมผัสเนี่ย touch screen ไวมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้สามารถทำงานลิงก์กันกับกล้องบันทึกหน้ารถนะดูไฟล์ย้อนหลังได้เลยนะคะแล้วนะคะด้านล่างนะคะก็จะมีในเรื่องของตรงนี้จ้า Quick Charge นะคะ Quick Charge ตรงนี้นะคะใช้สำหรับการชาร์จแบตโทรศัพท์ซึ่งจะสามารถที่จะชาร์จได้เต็มเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วเวลาที่นี่ มีตรงนี้กล่องพักแขนนะจ๊ะกล่องพักแขนกลางรถตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบที่สามารถที่จะสไลด์ได้นะคะเป็นรุ่นที่สไลด์ได้เนาะก็จะสามารถทำให้สามารถพักแขนได้จริงนะแบบนี้นะแล้วนะคะตรงบริเวณ ด้านกลาง ตรงนี้นี่จะเป็นจอนะคะเป็นจอเพดานนะคะไซส์ 14 นิ้ว อันนี้ทำงานสัมพันธ์กันกับจอด้านหน้าในขณะที่เราเล่นนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix เนาะเราโหลดลงไปแล้วแล้วเราเล่นนะตัวจอตรงนี้ก็จะแสดงผลเหมือนอย่างที่ข้างหน้านะคะเล่นอะไรเราก็จะแสดงผลตรงนั้นนะคะ โอเคอันนี้เป็นทั้งหมดนะคะที่น้องแต้วแถมให้นะอย่างที่บอกนะแต้วแถมให้ทุกอย่างยกเว้นนะยกเว้นไฟด้านหน้าซึ่งเป็นไฟมินิเลนนะอย่างอื่นแต้วแถมแบบนั้นหมดเลยฉะนั้นนะคะสำหรับรถคันนี้แค่นี้ยังไม่พอระบบล็อกรถปลดล็อกรถนี่ ติดแล้วหูกระจกพับ confirm ว่าเราล็อกรถแล้วระบบค้นหาตัวรถ และไฟ welcome light เวลาที่เราเปิดรถแล้วไฟ welcome light โชว์อันนี้ก็มีให้ด้วยนะคะระบบความปลอดภัยครบถ้วนความสวยงามข้างนอกมีข้างในมีความปลอดภัยครบแบบนี้นะคะเหมาะจะเป็นรถครอบครัวนะและประหยัดน้ำมันสุดๆเนื่องจากว่าเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเติมน้ำมันได้นะเบนซินนะตอนนี้น้ำมันเบนซินลิตรเท่าไหร่อ่ะ40 กว่าบาทไปเมื่อวานตกใจเหมือนกัน41 บาทนะคะและนะคะ ที่เหลือนะสามารถเติมแก๊สโซฮอล์91 95 และ E20 ได้นะเลือกเติมได้เลยนะคะแต่ถ้าให้เต้าแนะนำนะเบนซินไปเลยค่ะสีเหลือง หรือไม่ก็ขยับลงมาเป็น 95 ก็ได้ 91 ก็ได้แต่ถ้าใครใช้รถเป็นประจำนะสามารถเติม E20 ได้แต่ถ้าบุคคลไหนที่จอดรถเป็นประจำไม่แนะนำให้เป็น E20 นะคะเพราะว่า E20 มันจะเกิดการระเหยระเหิดได้มากกว่าน้ำมันอย่างอื่นฉะนั้นถ้าใครจอดอย่าเติมนะเพราะมันไม่คุ้มนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็สไตล์การแต่งแบบนี้ใครชอบนะคะเม้นกันนะข้างใต้นี้นะรถคันนี้เป็นของพี่บุษบาจะไปขับที่ทางภาคเหนือ ภาคเหนือเจ้านะคะก็ น้องเต้าก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้แต่งรถให้คนทางภาคเหนือสาวเหนือเจ้านะคะก็น้องแต้วก็จะ พัฒนาผลงานของตัวเองไปเรื่อยๆนะขอบพระคุณนะคะสำหรับ FC ทุกๆท่านที่มาจากที่อื่นนะคะหรือว่ามาจากภาคอื่นๆนะคะและคลิปนี้นะ เราต้องลาไปก่อนเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube น้องแต้วด้วยนะเผื่อจะได้ไม่พลาดการแต่งรถเดี๋ยวจะมีรุ่นใหม่ไม่ใช่เดี๋ยวสิมาแล้วแหละเดี๋ยวราคาออกมีคนมาออกรถจะได้เห็นด้วยว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างรถสวยยังไงและแต้วมีสไตล์การแต่งแบบไหนนะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายขอบคุณค่ะ